เคอรี่แบรนด์ยานยนต์ชั้นนำภายใต้บริษัทเคอรี่ ออโตโมบายประกาศเปิดราคาจำหน่าย Chery ยี่สิบสาม ในตลาดประเทศไทย มีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ สามารถวิ่งไกลสุด สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร และ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีให้เลือก สาม รุ่นย่อย สำหรับ Chery V ยี่สิบสาม เป็น Subcompact เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยในตลาดประเทศจีนจะใช้ชื่อว่า Chery iCar V ยี่สิบสาม โดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงกล่อง หรือ BOXY Design มาในเทรนด์เดียวกันกับ Toyota Land Cruiser เอฟ เจ และ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank สามร้อย ในด้านงานดีไซน์ จะผสมผสานความย้อนยุค และล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน ด้านหน้าจะมากับชุดไฟหน้าทรงกลมสไตล์คลาสสิก ด้านในจะเป็นแถบไฟ แอล อี ดี วางเรียงซ้อนกันสองเส้น มีระบบเปิดปิดไฟหน้า Auto Follow Me Home Light และ High Beam Assist ล้ออัลลอยจะมีให้เลือก สอง แบบโดยในรุ่นท็อป จะเป็นล้ออัลลอยลาย ห้า ก้านสีดำ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนในรุ่นเริ่มต้นจะเป็นล้อเหล็กสีดำ ขนาด สิบเก้า นิ้ว งานออกแบบด้านท้ายผสมผสานความย้อนยุค และเพิ่มความสวยงามด้วยไฟท้ายที่เป็นเส้นแนวนอนพร้อมกล่องเก็บอุปกรณ์ทรงสี่เหลี่ยม จึงทำให้ Chery V ยี่สิบสาม ดูแข็งแกร่งดุดันในแบบสไตล์ Retro Futuristic BOXY Design โดยเฉพาะ สำหรับภายในห้องโดยสารมาพร้อมแผงแดชบอร์ด ที่จะจัดวางท่อนยาวระหว่างหน้าจอ กลางแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างลงตัว พร้อมหน้าจอ สัมผัสขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว พร้อมปุ่มควบคุมแอร์ที่มาในสไตล์ย้อนยุค ขุมพลังขับเคลื่อนของ Chery V ยี่สิบสาม จะมีให้เลือก สอง รูปแบบ ทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยว ด้านหลังในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และมอเตอร์คู่ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ มาพร้อมระบบ Vehicle to Load หรือ วี ทู แอล เพื่อจ่ายไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ด้วยกำลังสูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ พร้อมติดตั้ง Super Charging ขนาด หกสิบห้า โวลต์ รองรับการชาร์จสมาร์ทโฟน สามารถชาร์จจาก สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที เพิ่มสมรรถนะการขับขี่บนเส้นทางแบบออฟโรด ด้วยระยะมุมไต่ สี่สิบสาม องศา และระยะมุมจาก สี่สิบเอ็ด องศา รวมทั้งระยะความสูงใต้ท้องรถ หรือ Ground Clearance สองร้อยสิบ มิลลิเมตร จึงทำให้เพิ่มความสามารถในการขึ้น หรือลงทางลาดชัน หรือลุยบนทางต่างระดับได้ดีเยี่ยม ในส่วนโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งผลิตจากเหล็ก ที่มีความทนทานสูง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และลุยน้ำได้ลึกสุด หกร้อย มิลลิเมตร ในส่วนระบบความปลอดภัยจะมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผัน ระบบควบคุมทิศทาง การขับขี่ที่ความเร็วต่ำ ระบบช่วยออกตัวรถกล้องมองภาพรอบคัน ห้าร้อยสี่สิบ องศา กุญแจคีย์การ์ด ระบบ เอ็น เอฟ ซี Keyless ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหลังแจ้งเตือนจุดอับสายตา แจ้งเตือนการเปิดประตูพร้อมช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจรเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่าย Chery V ยี่สิบสาม รุ่นใหม่มาพร้อม สาม รุ่น ย่อยโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จนถึง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษช่วงแนะนำ ด้วยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ และลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่นี่เช่นเดิมค่ะ